สวัสดีพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube วันนี้มีรถแท็กซี่ปลดป้ายมานำเสนอนะครับผมรีบตัดสินใจเด้อพี่น้องครับ 55,000นะครับผม มีบริการส่งทั่วประเทศครับ อยู่กับบรรยากาศนะครับ กลางทุ่งนานะครับผมจักรินรถมือสองนะครับ พี่น้อง วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับผม มาอัปเดตให้พี่น้องชมนะครับผมสำหรับพี่น้องที่มองหารถมือสองนะครับผม ก็นี่เลยนะครับผม Toyota Corolla Altis 2012 นะครับ เกียร์ออโต้แท้เลยนะครับผม รถเจ้าของใช้คนเดียวนะครับผม เอกสารครบพร้อมโอนภาษี 68 รถใช้น้ำมันและ CNG รถน่าขับมากเลยนะพี่น้องนะครับผม ผมขับมาแล้ว 465 กิโลนะครับผม สุดยอดเลยกุญแจรีโมทนะครับ 55,000เท่านั้นนะครับผมนะฮะสนใจนะครับผมก็โทรมาได้เลยนะครับผมทำแค่สีนี่จบเลยนะครับ ถ้าเป็นผมนะ ผมจะไม่ทำสีนะ ผมจะหากระดาษทรายเบอร์พันนะครับผมมาลูบตรงนี้ออกนะครับผมก็ให้เป็นสีชมพูเลยขี่ได้เลยนะครับนะขัดตรงนี้นะครับผมขัดตรงนี้นี่ขัดสีดำออกนะครับผมก็จะเป็นรถที่น่าใช้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องทำสีนะครับพี่น้องไม่จำเป็นต้องทำสีเลยนะครับรถในท้องตลาดทั่วไปก็สีชมพูสีเหลืองก็เยอะแยะอยู่นะครับผมนะหรือไม่งั้นก็ซื้อสีชมพูมานะครับผมสีชมพูมาตัวนี้พ่นให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน ก็ใช้ได้เลยนะครับผมไม่จำเป็นต้องทำสีนะฮะไม่จำเป็นต้องทำสีเลยนะครับ ติดฟิล์มทึบแล้วก็สวยนะครับหล่อๆเพราะว่ารถหลายคันที่เขาใช้ในท้องถนนก็เป็นสีแดงก็มีสีน้ำเงินก็มีนะครับผมสีชมพูนี่ก็เป็นสีหวานเย็นนะครับผมไม่ต้องไปอายใครนะเพราะว่าเราไม่ได้ยืมเงินเขามาซื้อนะครับผมนะ <laughs> เราไม่ได้ยืมเงินเขามาซื้อเราใช้เงินของเราเองนะครับผมก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะฮะกับคำคนนะฮะเรามีขี่นะครับ ไม่ตากแดดตากฝนนะครับ ผมเป็นเกราะกำบัง รถมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้นี่เนี่ยผมซื้อ140,000นะครับผมเนี่ย140,000นะครับ <laughs> เนี่ยแค่นี้55,000นะครับผมรถเครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีด้วยนะครับผมแนะนำเลยนะพี่น้องนะครับ สนใจก็โทรมาหาผมนะครับผม ดูคลิปให้จบนะครับผมนะฮะค่อยโทรด้วยครับเด้อนะครับผมมีจอให้ด้วยนะครับผมนะฮะ55,000เท่านั้นนะครับผมสนใจก็รีบเลยนะครับนะเราไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินนะฮะเราไม่ต้องไปซีเรียสนะครับผมขี่แบบนี้สบายใจนะครับผมไม่ต้องไปหางวดนะครับ บางคนขี่รถโกโก้นะฮะแต่หางวดเกือบตายนะครับผม <laughs> โอ้นะครับถ้าเงินเดือนเยอะก็ดีไปนะครับผมเนี่ยตาไฟหน้าสวยนะครับ55,000เท่านั้นเองนะครับผมนะฮะซื้อให้แฟนนะครับ จะได้สวยๆนะฮะน่าจะไม่ดำนะครับผมขี่ไว้ฟังลำขี่ไว้ดูหนังนิวจักรินก็ได้นะครับผม55,000เท่านั้นเองนะครับ ไม่จำเป็นต้องถูกเลขนะฮะซื้อได้นะครับผมขายข้าวทุ่งเดียวก็ซื้อได้แล้ว55,000นะครับผมนะนี่นะครับ บางคนบอกว่ากลัวอายเขาโอ้โหนะฮะเราเอาเงินของเราซื้อนะครับ อย่าไปซีเรียสนะครับ กับคำคนนะครับผมตะเข็บสวยนี่เห็นไหมตะเข็บสวยๆเลยนะครับ พี่น้องนี่ตะเข็บสวยๆเลยนะครับ คลิปนี้ ฝากไว้เด้อนะครับสำหรับท่านใดที่ จะ ซื้อรถให้แฟนให้ ไว้ไปทำงานนะครับผมขับดีมากเลยผมการันตีให้นะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ 55,000เด้อพี่น้องเด้อ0933736126ครับผมสวัสดีครับผม